หนึ่งเริ่มเลย
โอ้เจ้าของนะ มันนักแบต
นะรับใต้ท้องรับใต้ท้องนะ
ประคองใช่นะ
ดูนี่กัน ตอนนี้เป็น งานปูพื้นเรืออลูนะครับอลูท้องแบน อันนี้ก็ติดปูนแล้วก็ ติดตัว foot control นะครับอันนี้ก็ทำแท่น สำหรับเข้า shape ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัว plywood นะครับ เป็น plywood แล้วก็เคลือบตัวไฟเบอร์กลาส แล้วก็ตัดเข้า shape ส่วนตัวพื้นเนี่ย อันนี้เจ้าของเรือเขาต้องการใช้แค่ ติดเก้าอี้นะครับติดเก้าอี้แล้วก็มีกล่อง เก็บของนะครับ หน้าเรือใส่ชูชีพใส่ ไม้พายใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ย ก็เป็นช่องสำหรับใส่ตัวถังน้ำแข็ง อันนี้เป็นถัง60 ลิตรนะครับแต่ว่ามันจะมีถังอีกประเภทหนึ่งที่ ใส่ช่องยาวเต็มนี่นะครับ หลังคาก็ติดนั่งพักได้นะครับ ส่วนตัวพื้นท้ายเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใส่ถังเนี่ย มันก็จะมีพื้นตัวนี้ สำหรับปิดนะครับ อันนี้ก็ทำช่องรับไปให้มันก็จะติด ก็จะแผ่นเรียบไปเลยเราก็จะนอนได้เลยได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ถังเนี่ย อันนี้ก็เอามาปิดท้าย สำหรับยืนตกปลาได้นะครับ ตรงท้ายนี่ก็ใส่เป็นในตัวแบตเตอรี่ นะครับใส่เป็นแบตเตอรี่เป็นของ นะครับ ก็อันนี้ก็จะใช้งานแค่ ไม่กี่อย่างนะครับ อันนี้ ก็ยืนตกปลาได้ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ ไปออกทริป2 คน 3 คนนะครับ ก็นั่นได้ โอเคแล้วก็เดี๋ยว ไปเก็บไข่ก่อนนะครับ